สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องเอาคลิปนี้ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพ่อแสวงครับผม เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นกะ ถามเลขธูปอยู่ครับผมแต่ว่าเก่ามาเชียร์กะลงไป หลายรอบอยู่ครับพี่น้องเนาะถึงรัฐบาลไทย เจ็ดเก้าศูนย์เด้อครับพี่น้องเจ็ดเก้าศูนย์ครับ จุดมือว่านนี่ครับพี่น้องเนาะจุดมือว่านนี่เก่ามาแช่กับใส่เต็มทีเลยครับผมเจ็ดเก้าศูนย์ เลขออกหกเก้าศูนย์ครับ ก็ล่อเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนามือแรกนี่ครับผมสิบเจ็ดพฤษภาคม ครับ เจ็ดเก้าศูนย์เด้อครับผมครับจุดมือว่านนี่ครับผม วันพฤหัสทุกวันพฤหัสครับพี่น้องเนาะ จุดถูก นี่ครับผม แต่ว่าก็เขาไทยไปแล้วครับผมเก้าศูนย์ เอาในคลิปนี้ครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพ่อแสวงครับว่างหันเพิ่นเขาที่สองได้ครับผมตัวเด่นครับประกบคู่เพิ่นลุดไป ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อแสวงครับผม ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาพ่อแสวงกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับ ครับผม
ครับพ่อ เอามาพี่น้องเอฟ
ว่าว่า
ซี พี่น้อง เอฟ ซี รอคอย <laughs> ครับพ่อ ว่างไปนอกครับผม
ว่าแล้วว่าแล้ว
อ๋อครับ โอ้วางหันแล้วพ่อเนาะ สองมาซะสอง
บ่เดียวศูนย์สองยังวะเอาแต่สองสองไว้สองสองศูนย์สองมีอยู่บ่เอายังวะ
ครับ โอ้ เด่นสองอยู่
จะได้เล่น
ครับ
เล่นแค่นั้นเนี่ยหลักสองมีแค่นั้นเนี่ยเล่น
ที่พ่อ ขีดเส้นใต้ให้
เออ เออมีแต่ศูนย์บ่ได้เอาแต่ศูนย์สองยังวะ
โอ้เสียดายเนาะ
เออ
เด็กก็มาอยู่
หนึ่งมาอยู่ศูนย์สอง อันนี้เลข
ครับ วันนี้
เด่นล่าง
เด่นล่างเลยบ่ครับ
เออสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ศูนย์หนึ่งก็ได้สามสี่ห้าอีกประกบกันบ่อยยังวะ
ครับผม
มันสี่ตัวกับสองสามสี่ละ สองสามสี่ห้าสี่ตัวนะ
สองสามสี่ห้า
เพราะงั้นมันหกเจ็ดแปดมันถึงเก้าเนาะ
ครับผม
<coughs> เออมันเลยดูไปเลยซื้อแปดแปดโอ้ยหกหกเจ็ดเจ็ด
ครับ
ซื้อบนไปกันได้เลยเนี่ย ผมไม่ได้เอาเก้ายังวะ
ครับเบิ่นหมดแต่ว่าบ่ได้เอาเก่า
เออบ่หอดเก้าหันหลุดนะ
ครับ
คันสี่ตัวบ่หลุดจักเทีย
คือนับไปอีกเป็นสี่ตัวเลย
เออเป็นสี่ตัว
ครับ
จับวินเอาเลยวะสี่ตัวเลย
วินเลยป่ะ
เนาะ
ครับ ถ้ามันบ่
โอ้
ซับซ้อนมีสูตรยังเข้ามาแทรกอีก
แต่ว่าเกิดมันก็เรียนสองสูตรอยู่สามสี่หายก็ได้
ครับ
<coughs> แต่เรียนก็มีหกสูตรแล้ว
ครับประกบให้ได้พอ
สองสามสองสี่สองห้ากันแล้ว
สองสามสองสี่สองห้า
เออ สามสี่สามห้ากันแล้ว
สามสี่สามห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
ทางจับประกอบกันมันได้กลับตัวหมดเลย สามสี่ห้ามันได้กลับตัวหมดเลยเลย
อืมมันสิกลับนี่ตัวเลย
เข้าเข้าเออเข้ามันได้กลับในตัวเลยฮะอันจับเข้าสุดอ่ะ
ครับ ประมาณนี้ก่อนก็ได้บ่บัดนี้
อันเนาะ เน้นสามกับเน้นสามกับสี่อ่ะ
มี อ๋อเน้นสามกับสี่
อืม
เน้นสามกับสี่ครับ
รับด้วยเด้อสามสี่สี่สาม
นี่กลับด้วยครับพี่น้อง
สามห้าห้าสามสี่ห้าสี่ห้าห้าสี่เท่านั้นละตัวกลับมัน
ครับ สามสี่สามห้า
กลับกันยังเสร็จแล้ว
สี่ห้า
ห้าสี่
ครับ
แล้วก็สามห้าห้าสาม
ตัวเน้นมาครับนี่
เออครับ สี่สามสามสี่เล่นเล่นสามคู่เหรอแต่เป็นหกชุด
ครับผม
มันกลับน้ำนะ
แม่น
อืม
ตัวเน้น ครับ โอ้บ่หันเนาะ
มันที่จริงมันมีสามชุดหรอกเดียวมันก็เป็นกลับเป็นหกชุดนะ
ครับผม
แล้ววันนี้เลขบนมันแปดเก้าศูนย์งวดเลย
บน แปดเก้าศูนย์
เอาสามสี่หาไปจับเลยนะเกีย
สามสี่ห้าประกบครับ
เออมันนี่เป็นเลขบนบน เป็นเป็นเลขบนเลยบนบนกันล่างคือว่าแหละแต่ว่ามันซ้นกันอยู่
ครับ
จับได้เก้าสุด
ครับผมประกบให้ได้พอ
แปดสามแปดสี่แปดห้า
แปดสามแปดสี่แปดห้า
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
แล้วก็
ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เออ เน้นรักษากับสี่คือเขา
ครับผม
เออ
เน้นสามกับสี่
ตัดสี่เขาออกด้วย ตัดออกชุดหนึ่ง
ครับผม
เออ
สามสี่บ่มีป่ะ โอ้สามสี่ มันอยู่เหล็กราง
พอ มันอยู่เด็กแรง
ครับผม
แต่ตัวนี้มันเน้น
เน้นบน
เน้นเน้นบวกกับสามกับสี่ประกบแต่มีสามแปดสี่แปดเท่านั้นละตัวตัวนี้มันน่ะ
ครับผม
เออมีแค่นั้นกับศูนย์สามเลยกันมันสิมาลีสามศูนย์ศูนย์สามมันละ
ครับ
กันศูนย์มา
ยังไงก็จะถิ่มสามกับสี่
เออวันนี้ วันนี้จับวิ่งกันเลยแปดเก้าศูนย์เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นสามตัวนะ เอาเอาแบบนี้
ครับ
<coughs> สามตัวสามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
หกชุด
ครับ อันนี้สี่แล้ว
เออ
สี่ชุดแล้ว
เอาเอาแค่นั้นละ
ครับผม สี่ชุด
ไปซื้อหลายซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทตัวละบาทสองบาทไป
ครับ
ขันมักขันมักสามตัวห้ามันวนกันอีกนะเห็นบอกว่ามันแปดเก้าศูนย์หรอกยัง
ออก
สามแปดสี่แปดศูนย์นะเห็นว่า
ครับผม
เออสามแปดเก้านะ นั่นละ อ่านวนมา ไล่ใส่เลขไทยหน่อยหนึ่งนะกันไว้
ครับผม
และ เลขบนนะ
เอาครับพี่น้องนี่ประมาณนี้
เน้นแปดกับเก้าเด้อเลขบนนะ
บนนี่เน้นแปดกับเก้า เพิ่นแยกบนแยกล่างนะครับ แยกบนแยกล่าง
บนว่างก็มาอยู่เด้มันบนมันสองแล้ว
ครับแมนแมน
เออ มันเลยสองสามสี่นะมันมาอยู่กันสองต้นสองหลาย
ครับ
เม็ดสองสองเม็ดเดียวอยู่ อะไรสุดนั่นละนี่แค่นี้ละ
งวดนี้ ครับพ่อ
บนบนกันเรียนในสองชุด
ครับ บนกันเน้น บนนี่เน้นแปดสามกับแปดสี่เนาะครับผม
เออ
ศูนย์สามอีกตัวหนึ่ง
ศูนย์สามตัวหนึ่งสามชุด
สามชุด ล่างกับสามสี่สามหาสี่หากลับด้วยครับ
พอมันมันขันจับประกบกับมันอีกเป็นตัวกลับเบิดเลยนะ
ครับผม
ขันเบิดกับสามสามสี่แหละ
เบิ้ล สามสาม
เออประเด็นนะวะเบิ้ลนะวันนี้
ที่จะเบิ้ลดูแต่เนาะพ่อ
เออ
ว่าหันกับเก่าเก่า
ขันเบิ้ลขันเบิ้ลก็มีสองสองที่สี่เด้อขันเบิ้ล ว่าตัวตัวตัวบนมันมีอยู่สั่นละ
สองสองบ่พ่อ
มีสองที่สี่เท่านั้นแหละกันตัวเบิ้ลมา
ครับผม
เพิ่งแล้ว
ครับประมาณนี้เนาะพ่อเนาะครับ
ครับวันนี้แหละครับ
ครับเอาเข้ามาเชียร์กันสีฝ่าลงให้พ
เอาลอง ลองมองอย่างนี้เด้อตัวดับเด้อ
ี่น้องที่ โอ้ดับครับผม
ดับบนเจ็ดเด้อ
ดับบนเจ็ด
ครับ เพิ่นถามหาหลายอยู่
ครับผม
วันที่แล้วดับหนึ่งเนี่ยบ่ได้บอกเลยสิ
เมื่อวานไม่ได้ลง งวดนี้ดับเจ็ดครับผม ไม่น่าลงทุนบน
ผู้ใดได้ผู้ใดซื้อหนึ่งสองเอาหอยหอยออกแล้ว
ครับโอ้ยนอกว่ามีแต่หนึ่งสองนี่ประคบบัง
เออนั่นละพอจะบอกด้วยโทษบอกด้วยเนี่ยพอโทษหรอวะ
<laughs> งวดนี้ดับเจ็ดบน
ดับเจ็ดเป็น
ครับ
วันนี้ดับเจ็ดวันนี้ดับเจ็ด
ครับ
ขันมาผู้ใดมาเก่งเอาเจ็ดใส่รถเอารถ
ครับ เดี๋ยวเสียโอกาสครับผม
เออเดี๋ยวเสียโอกาส
แต่ว่าพอว่าเอา
ผู้ใดติด เออแต่ก็เสียว่าแล้ว
<laughs> ครับ เอาใกล้หมดไปพอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ ฝนเริ่มมาแล้วนี่นี่นี่กันนะ เป็นครึมๆแล้วแต่กี่โต๊ะบ่ตก
อยู่นี่ก็คึมอยู่นี่ก็คึมแน่อยู่
ครับ เสียง
ได้หลายไปได้หลายวัน
โอ้ยได้
ไปเท่หลายไปไหน
สอมคือเก่าครับผมตามระเบียบ
<laughs>
โอ้
เอาก็ได้สอง
สอมตัวครับผมซื้อ ซื้อถ้าแม่นบ่ได้ถ้าบ่บ่จ่ายเครื่องก็คือตุบกันพอดีครับผม
โอ
ป้ระมาณนั้นซื้อเลขซื้อหลายอยู่
กระจายครึ่งเดียว
ครับผม ได้เครื่องเดียวก็เลยขาดไปเครื่องหนึ่ง ครับ
ซื้อซื้อแต่หกหกเก้ายังวะสองตัว
ซื้อเจ็ดศูนย์เก้าก็ซื้อได้พอโอ้เจ็ดเก้าศูนย์ก็ซื้อ
เออ เออ
จุดถูกได้ไหม
เออ
ซื้อได้ครับ เก้าศูนย์ได้เก้าศูนย์นี่พอแต่วาง
<laughs>
หกเก้าศูนย์ไม่ได้ซื้อ
เออ
หกศูนย์นี่ก็บ่มักอีหลี ครับ
เออ ซื้อว่าหลายงวดบ่ออกแจ้งหกศูนย์ไหมก็เลยบ่ซื้อนะ
<laughs> ออกมันนี่
เออลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้สู้แทบทุกงวดดิ
ครับ
วันนี้บ่เอาอ่ะ
เอากะสิรบกวนพอสักนิดเด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวง เพิ่นแยกบนแยกล่างเด้อครับพี่น้องแยกบนแยกล่างครับ บน เพิ่นให้ล่างก้อนครับพี่น้องเนาะเด่นล่างสามสี่ห้า ประกบสองสามสี่ห้าครับผม เน้นไปที่สามกับสี่ ครับ แล้วก็ ประกบได้ก็จะมีสองสามสองสี่สองห้าสามสี่สามห้าสี่ห้ากลับด้วยเด้อครับพี่น้องเลขล่างกลับด้วย เน้นไปที่สามสี่สามห้าสี่ห้าเบิ้ลสองสองสี่สี่ครับผม เลขบนเด่นแปดเก้าศูนย์ครับ ประกบสามสี่ห้าคือเก้าครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีแปดสามแปดสี่ครับผมตัวเน้น แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สามเน้นอีกตัวหนึ่งครับผมบน ดับบนเจ็ดเด้อครับพี่น้องดับบนเจ็ด สามตัวบนสามศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสามศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ